สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ความสุขของยายวัยเกษียณวันนี้ก็ตื่นเช้าขึ้นมา นอกจากที่ได้มาอาบแดดแล้ว ป้าก็ได้เลาะชมสวนด้วย แค่เห็นใบไม้สีเขียว อาจจะไม่ต้องมีดอกไม้ตลอดก็ได้นะคะ เห็นดอกไม้สีเขียว เห็นใบหญ้า <coughs> ขออภัยค่ะ เห็นดอกไม้สีเขียว เห็นใบหญ้า แต่ดอกไม้ก็จะมีประปรายนะคะ อันนี้ก็วายแล้ว เดี๋ยวป้าก็มาตัดออกนะคะ เมื่อป้ามาตัดออกแต่งกิ่งออกเนาะ เขาก็จะเกิดยอดสวยงามเนาะ เกิดยอดสวยงามมาตามกาลเวลาของเขา แล้วก็จะมีดอก แต่ว่ารู้สึกว่าดอกเราใส่สารบำรุงอยู่นะ แต่รู้สึกว่าดอกเขาไม่ค่อยแข็งแรง แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราก็หาวิธีไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าคุณลุงมา คุณลุงก็คงจะหาวิธีเอาสารมาพ่นอีกก็ได้ แล้วก็ลองดูนะคะ ลองไปเรื่อยๆนะคะ กับสวนสวย เพราะว่าป้าเดินผ่านมาใบไม้เห็นไหมคะ ลมพัดปลิวไสว เหมือนเขาได้ทักทายเราเหมือนกันนะคะเนี่ย เราก็ยิ้มให้กัน ทักทายกัน ยิ้มนี้เพื่อเธอ ยิ้มเสมอเมื่อเจอกัน นี่ มีเสียงเพลงในหัวใจอีกด้วย ป้าเปียกมาเที่ยวที่ลานเพลิน ที่หน้าลานเพลิน ไหนแวะไปดูตรงนี้หน่อยสิ ดู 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 กระบองเพชร กระบองเพชรกินใบกินผลของป้า เห็นไหม เห็นไหม กำลังแตกแทงช่อแล้ว อู้ ฝรั่ง ฝรั่งสุยมี่ สายน้ำผึ้งของป้านะคะ แตกยอดแล้วจ้า แตกยอดใบเขียว ใบใหญ่พอสมควรแล้ว โอ้โห อันนี้มันคือความสุขที่แท้จริงนะคะ ใจร่าเริงเป็นยาอย่างดี แต่ถ้าใจที่หมดมานะทำให้กระดูกแห้ง โอ้โห แสดงว่ายาวิเศษของป้าก็คือ มีจิตใจที่แจ่มใสร่าเริงนี่แหละนะคะ ดู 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 น้องแกะน้อยก็ยิ้มทักทายให้ยายทุกวันเลย ใช่ไหม น้องแกะน้อย หวัดดี เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะพาคุณตามาใส่เสื้อผ้าแปลงโฉมให้หนูกลับมาสดใสสวยงามนะจ๊ะ นะจ๊ะ ยิ้มให้กัน ยิ้มนี้เพื่อเธอ ยิ้มเสมอเมื่อเจอกัน เอาหันหน้าไปทางโน้นแล้ว เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวยายจะหันกลับมาใหม่นะ อันนั้นเขาเอาหันไปเหมือนชมสวนน่ะ หันไปชมสวน ถึงแม้ว่า กล้วยไม้ของยายนะคะ จะร่วงโรยไปตามกาลเวลาจะวายไป เดี๋ยวอีกไม่นานช่อใหม่เขาก็จะแทงช่อออกมานะจ๊ะ นะจ๊ะ เก่าไปใหม่มา ไม่เป็นไร เป็นธรรมชาตินะคะ โอ้โห นี่ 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 พามาดูเฟื่องฟ้าที่งามงามตอนนั้นของป้านะคะ แต่ว่าก็ยังอุตส่าห์ออกดอกงามอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวป้าจะมามัดเขา จะมาเก็บนะคะ เดี๋ยวป้าจะมาเก็บมัดเข้า อุ๊บ แบบนี้เหมือนกระถางอื่นๆ เนาะ นี่ เดี๋ยวจะมาทำให้เขาไม่แตกกระจัดกระจายแบบนี้เนาะ โห ไปนั่งพัก อุ๊ย ยังไม่นั่งอ่ะ ตอนนี้ก็ยังอยากจะทักทาย เห็นไหมน้องไหมทอง ดูที่อีหละ น้องไหมทองก็มากระไดทุกทีเลย น่ารัก น่ารักเบิ่งได้อีหล่าไหมทอง ดูอะไรนะ งาช้างของเราอ่ะลูก ดูสิ งาช้างของเรากำลังสวยสะพรั่ง ที่เราเอามาปลูกอ่ะลูก ที่ยายเอามาปลูกขยายออก โอ้โห แล้วก็กระถางเดิมที่มีอยู่แล้ว ที่เราเคยขยายมันก็งามงามเนาะไหมเนาะ น้องไหมยืนอยู่นั่นน่ะ เป็นแฟชั่นให้ยายหน่อย น้องไหม นี่ อีหล่าจะฟ้าวมาติล่ะ ได้ว่าจะให้เป็นนางแบบให้อยู่ไหม โอ้ย น้องไหมทองแม่ น้องไหมทองไปนั่งอยู่ใกล้ๆ กระถางอ่ะ ยายจะถ่ายรูปหนู นี่ <laughs> อีหล่าก็เดินตามยาย <laughs> น้องไหมทองก็เดินตามยายต้อยๆ เลย ไม่ยอมนั่งเหมือนเมื่อสักครู่นี้แม่ไหม อีหล่านั่งอยู่หม่องใดหม่องหนึ่งให้ยายถ่ายรูปแหน่เร็ว เป็นนางแบบให้ได้แหน่เร็ว อีหล่านั่งให้ยายถ่ายรูปเนี่ย ก็อยากมาเอ๊ะแมะเนาะ อยากมาเอ๊ะแมะ เอ๊ะแมะ อุ้ย ทำไมหญ้าของเราตายลงละไหม หญ้าเฮาตายลงหม่องหนึ่ง เดี๋ยวถ้าคุณตามาก็ตัดหญ้าที่ยาวๆ ออกให้มันเกิดใหม่เนาะ อีหล่าเนาะ น่ารัก น่ารักจังเลย ไหมทองก็ไม่ยอมเป็นนางแบบให้ยายเลยเนาะ มีแต่มาใกล้ๆ อ่ะ กล้องมันก็ถ่ายบ่ได้ติ อีหล่า อ้าว อีหล่ามาใกล้ๆ ได้ เออ นั่งลงในติ คนสวย เออ เห็นแต่หัวเก่า <laughs> รัก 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 รักจ้า รัก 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 รักจ้า น้องไหมทอง อยากนั่งใกล้ยาย ระยะกล้องมันก็บ่ได้ติอีหล่า โอ้โห ตอนนี้นะคะ เราอยู่ในสวนที่สดชื่นแจ่มใสมากๆ ไหม พาไปเบิ่งอันนั้นลูก เดินไปดูดอกไม้หน่อยปะ ไป เดินไปดูดอกไม้ตรงนี้หน่อยนะคะ นี่ไหม ตรงนี้จ้า ตรงนี้จ้า ไหม ยายจะมาดูดอกว่าน โอ้โห นี่ว่านของยายที่มาดูวันนั้น อุ้ย ดูเหมือนจะมีสีแดงด้วยนะคะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นสีแดงนะกระถางนี้ หรือว่าหลากหลายสีปนกันก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ อาจจะ เนี่ยเห็นไหม เหมือนสีแดง แต่ว่าเหล่านี้ยังไม่ออกนะ หลายๆ กระถางยังไม่ออก แต่กระถางนี้เป็นสีชมพูนะคะ ว่านสี่ทิศนะคะ แต่ว่านข้างในยายก็ไม่รู้นะว่าเขาเรียกว่านอะไรนี่ สวยมากเลย มีอยู่เต็มสวนเลยนะคะ สวนไหนก็มีนะเนี่ย ว่านที่เป็นเหมือนรูปทรงเหมือนอะไรนะ สวยงามดีเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่ดูดูดู รูปทรงมันเหมือนผักกินได้ไง <laughs> โอ้โห ช่อดอกของเขาก็โชว์กิ่งก้านสวยอยู่นะคะ ขนาดอยู่ตามกระถาง อยู่ตามอะไรก็แล้วแต่ที่มีกระถางต้นไม้เนาะ เขาปลิวไปเขาก็เกิดหมดเลยนะว่านอันนี้ดีจังเลยนะคะ โอ้ มาดูตรงนี้ชวนชมเราก็ยังงามอยู่ได้ไหม ไหมทอง เห็นบ่อีหล่า เฮ้ย ยังสวยอยู่ ยังสวยอยู่ น้องไหมทอง อุ้ย อีหล่าอย่ากัดของยายเด้อ ด่าอย่ากัดของยายเด้อ นี่ อุ้ย ไหมดูนี่ ดอกชวนชม พันธุ์พิเศษของเราเกิดแล้วไหม นี่นี่ อุ้ย อีหล่าดม ดมดอกไม้ของยาย อุ้ย น้องไหมก็ชมดอกไม้กับยาย ใส่บังกันนะอีหล่า อย่าบังให้ยายถ่ายรูปอันดอกไม้ดอกนี้นะ อีหล่าดม เป็นไดหอมบ่ หอมไหม หอมไหมคะ ไหน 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 ไหมทองยายขอถ่ายหน่อย อ๋อ นี่ เป็นดอกชวนชมที่สวยงามมากเลย เมื่อสักครู่นี้น้องไหมทองดมด้วย โอ้ย ไหมทอง เจ้าคือฮู้จักชมสวนชมดอกไม้กับยายแท้